ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ ภูผาป่าสนแคมปิ้งจังหวัดราชบุรีนะครับ อันนี้อยู่ห่างจากสวนผึ้ง ห้าสิบกิโลเอง เป็นสถานที่ ยอดนิยมนะครับ นี่เดี๋ยวตรงนี้จะเป็นลานจอดรถทั้งด้านในด้านนอกนะครับ นี่ตรงนี้มีร้านอาหารคอยให้บริการด้วย อ๋อย นะครับ มีวิว อ่างเก็บน้ำนะครับ เดี๋ยวเราแวะตรงนี้ก่อนดีฟ้า อ่ามีอะไรบริการนี่คาเฟ่ อันนี้จะเป็นส่วนของคาเฟ่นะครับ ก็จะมีจุดบริการให้นั่ง รับประทานกาแฟ คาเฟ่ มีขนมต่างๆนะฮะ ก็ตกแต่งน่ารักดีสำหรับที่นี่ นะครับ อันนี้เป็นรูปหน้าร้าน สำหรับภูผาป่าสนนะครับ
ตกไปแล้ว
คาเฟ่น่ารักมากครับที่นี่ สั่งอะไรไปคะ
มอคค่าเย็น
มอคค่าเย็นนะ อ่า อันนี้จะเป็นส่วนของคาเฟ่ภูผาป่าสนนะครับ ที่นี่จัดคาเฟ่ได้น่ารักมาก มีสถานที่ให้นั่งนะครับ ดูบรรยากาศ สำหรับลานกางเต็นท์ที่มีคาเฟ่อยู่ในป่าสน ก็ถือว่าเป็นอีก feeling หนึ่ง ได้แล้วมอคค่า
มอกผู้ชายไม่ใช่สิแล้วของผู้หญิงใช่ไหม
มอคผู้หญิงมอคค่า
มอกค่ะ
กล้าเล่นนะตายแล้วตรงนี้นะครับก็จะมีแบ่งเป็นโซนลานกางเต็นท์หลายๆโซนนะฮะก็จะเป็นโซนริมน้ำบนพื้นหญ้านะครับ แล้วก็โซนที่สองสามก็จะเป็นป่าสน ที่นี่อนุญาตให้นำสัตว์เลี้ยงเข้ามาได้นะครับ เหมาะกับน้องหมาน้องแมวที่เห่าเสียงไม่ดังไม่ร้องโวยวายไม่รบกวน อ่าให้ดูบรรยากาศให้ดูบรรยากาศ อากาศดีมากเลยลมกำลังแรง อันนี้ก็จะเป็นโซนป่าสน หนึ่งนะครับ ก็คือค่อนข้างกว้างหน่อย แต่ว่าที่นี่ก็จะแบ่งเป็นล็อกๆนะครับให้สำหรับแต่ละ เต็นท์ที่จองกันมาเป็นพื้นที่นะครับ ก็จะมีพื้นที่ส่วนตัวนะครับ ก็จะมีการ limit ของการใช้พื้นที่นิดนึง ส่วนนี้จะเป็นห้องน้ำรวมแต่ถ้าเทียบกับจำนวนคนแล้วก็ หกห้องนะครับ อย่างละสามสามนะครับ เป็นห้องอาบน้ำในตัวมีน้ำอุ่นให้บริการนะ แต่ก็ความพอเพียงก็ขึ้นอยู่กับช่วงเวลาและเทศกาลนะครับ เฮ้ย ที่นี่มีพายเรือคายักด้วย อัตราค่าเช่าหนึ่งร้อยบาทนะครับ แต่ใครจะพายล่ะ มือเจ็บซะขนาดนี้ อันนี้จะเป็นโซนด้านล่างนะครับ ที่ว่าเป็นจุดกางเต็นท์ด้านล่าง สำหรับ ริมน้ำ ตรงนี้นี่ก็เต็มโคตรไว แต่บรรยากาศหลักล้านจริง มา ดูสิเพื่อนๆ พอดีเห็นเต็นท์ rare item อยู่แถวนี้อยู่ สองสาม เต็นท์ที่เหลือเขาเก็บหมดแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าแต่ละเต็นท์เนี่ยมูลค่าเท่าไหร่ของตกแต่งเต็นท์เขาประมาณ กี่บาทนะครับ ถ้าคนจะเข้าวงการแคมปิ้งมาแล้วเนี่ย ต้องมีใจเท่านั้น ตอนนี้นะครับเราก็จะเจอกลุ่มนี้นะฮะที่ว่าก็ค่อนข้างน่าจะ เป็นเต็นท์ที่ค่อนข้าง rare item พอสมควรนะครับ เดี๋ยวเราขออนุญาตไปสอบถามเขานิดนึงดีกว่าว่า อยู่วงการแคมปิ้งมานานยัง ของแต่ละชิ้นเนี่ยมีมูลค่ามากมายแค่ไหนนะฮะแล้วเป็นราคาที่เมียรู้หรือเปล่านะฮะราคาความจริงกับราคาเมียรู้นี่ส่วนใหญ่วงการแคมปิ้งนี่จะไม่ค่อยเหมือนกันนะฮะไปเชิญครับไป อันนี้นะฮะก็จะเป็นน้องเห็ดที่เราใช้มาเดี๋ยวเรามาถามเขาดู ว่าราคาเนี่ยเขาได้มาเป็นราคา ป้ายเหมือนเราหรือเปล่านะครับพี่ครับขอขอสัมภาษณ์นิดนึงได้ไหมครับ มามามาขออนุญาตนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะอันนี้นะครับ จะเป็นน้องเห็ดแดงที่เราก็เคยใช้อยู่เหมือนกันนะ ทีนี้ ต้องถามความรู้สึกพี่ก่อนว่าเข้าวงการแคมปิ้งมานานนะครับเนี่ย
ผม ก็เกือบปี
เกือบปี
แต่ก็ไม่นานอ่ะไม่ไม่ไม่ถึงปีนะ
นะครับ ไม่ถึงปีนะ อ่าทีนี้ทีนี้ เห็ดแดงนี่พี่ได้มานี่ อ่างานไทยหรืองานนอกครับเนี่ย
โอ้งานนอก
งานนอก ราคาป้ายหาได้ไหมฮะเนี่ย
<coughs> ราคาป้ายมัน ถามต้องต้องบอกว่าอันนี้ผมก็ไม่ได้ราคาป้าย ก็ไปเก็บมา
เก็บมาได้ราคาเท่าไหร่เนี่ย
ประมาณสองนิดนิด
สองนิดๆนะฮะเอาราคาที่พี่พี่บอกเมียมาเท่าไหร่ดีกว่ากันดีกว่า
เราต้องบอกเมียให้ให้น้อยกว่าประมาณ ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะก็
<laughs> ก็บอก
ก็จริงๆแล้วราคาตัวเนี้ยหน้าร้านมันอยู่หมื่นหกห้าร้อยแต่ส่วนใหญ่คนที่ จะเล่นเนี่ยก็ยอมสู้ราคาก็ตั้งแต่สองหมื่น สองหมื่นกว่าๆนะฮะสองหมื่นปลายๆนะฮะสองหมื่นกลางๆก็ได้เหมือนเหมือนที่ผมซื้อมาก็ประมาณสองหมื่นห้าฮะ แล้วก็เสาตะเกียงตะเกียงเอ้ยตัวนี้ก็สี อันนี้เป็นของอะไรครับเป็นตะเกียงรั้ว
ใช่ตะเกียงรั้วครับ แต่อันนี้สีนี้เลิกผลิตแล้ว Fuller Hand อันนี้ก็สั่งมา
อืมเพื่ออะไรจัดจัดเซตให้มันเท่าเข้ากับสีสีเต็นท์นะครับเนี่ย
ใช่ครับ คือจริงๆแล้วว่ามัน ของ Fuller Hand เนี่ยใช้สีอะไรก็สวย
อืม
แต่ว่ามันเต็นท์เรามันแดงไงก็เลยเอานี้มา mix เข้าไปหน่อย อันนี้นั่งเรือมาจากเยอรมัน
ตัวนี้ละ ตัวตัวนี้ราคา rare item อีกไหมครับเนี่ย
เลิกผลิตแล้วครับ
เลิกผลิตแล้วนะฮะตัวนี้สนนราคาประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
<laughs> อยู่น่าจะประมาณสาม
สาม
สามเค
โอ้ย
สามพันกว่า
สามพันนะฮะ
ใช่ แต่ถ้าราคาป้าย
ของพี่มี option อะไรอีกเนี่ยโอ้ยกล่องก็กล่องยังกล่องเดียวดีนะครับ เก้าอี้เก้าอี้พี่ใช้ของแบรนด์อะไรเอ่ย
เก้าอี้นี้เอาของโคแมนร้อยยี่สิบปีมา เพราะว่ามันเบา
เยดโดเก้าอี้ยังร้อยยี่สิบปีนะฮะก็รวมๆแล้วเนี่ย แคมป์นี้ถ้าคำนวณสามพันสองหมื่นสองสองหมื่นห้าอันนี้กี่พันครับพี่
อันนี้ เท่าไหร่นะประมาณ สองพันห้าป่ะ สามพันห้าหรือประมาณนี้
อืมราคาเราจำไม่ได้แต่อยู่ในเกณฑ์ประมาณสามพันห้านะเพราะราคาป้ายมันสาม
เพราะว่าอันเนี้ย
พันนิด
F F มารีบ F มาแล้วก็หน้ามืดจ่ายมันจำไม่ได้
ๆส่วนใหญ่จะหน้ามืดตอนไหนครับพี่ตอนเมาใช่ไหมฮะในการเอฟของนะครับ
<laughs> ตอนตอนไปกับเพื่อน
ของพี่นี่เหตุเขามากับธงเลยป่ะหรือว่าไงอันนี้ option ซื้อเพิ่มหรือว่าไงฮะเนี่ย
โอ้อะไรเนี่ย
ฮะ
<laughs> อันนี้ก็ซื้อเพิ่มสามร้อยเนี่ยแค่นี้แหละ
ซื้อเพิ่มอีกนะสามร้อย
ให้มันมีอะไรหน่อยนิดนึงครับเพราะว่าถ้าไม่มีสิ่งนี้ผมไม่กล้าเข้าเต็นท์ <laughs> เป็นผ้ายันนะ
นะครับ อ๋อไม่เข้าเต็นนะเป็นยันใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม อ่ะ อันนี้นะฮะอันนี้ขออนุญาตอันนี้ก็
แล้วมาถูกเต็นท์ด้วย
อันนี้ก็ rare item นะ อันนี้นี่ ถ้าถ้าคนในวงการกันเขาจะเรียกว่าสมเด็จนะครับสมเด็จอินดิโก้นะฮะ
ใช่ครับ
แรกๆเมื่อสมัยหลายๆปีที่แล้วราคาแค่ พันเท่าไหร่นะพันสามราคาป้ายอ่ะ
อืม
ถามจริงพี่พี่เพิ่งจับมาตัวเนี้ย มือหนึ่งมือสองครับ
อันนี้มือหนึ่งครับ เอ้ย เอาอีกดวงหนึ่งมือหนึ่งอันนี้มือสอง
มือสองจับมาในราคาสมเด็จได้ที่เท่าไหร่ฮะ
อันนี้ประมูลใช่อันนี้ประมูลในในในเพจมาอยู่ที่
ประมูลประมูลหรือว่าเขาส่งต่อ
อยู่ที่ประมาณสองพันเก้า
สองพันเก้านะครับ เนี่ย ถ้าคนไม่เคยเข้าวงการแคมป์นะฮะเขาอาจจะบอกว่าเนี่ยตะเกียงโง่ๆอะไรอย่างเงี้ยแต่มันคือสมเด็จนะฮะตัวนี้สมเด็จอินทิโก้นะครับราคา สองพันเก้า นะครับราคามือสองนะ มือหนึ่งเมื่อราคาหลายปีที่แล้วพันสองพันสามเองนะครับ อืม
หาไม่ได้แล้วเลิกผลิตแล้ว
เลิกผลิตแล้วนะฮะแล้วอันนี้คืออะไรครับตะเกียงเหมือนกันนะแต่ตัวนี้จะเป็น แอล อี ดี นะเท่าที่ศึกษามายี่ห้อแบบโบนนะครับ
โบน
อันนี้รุ่นอะไรพี่แบบโบนอะไร
แต่บนร้อยโรถ
อ่า ดวงใหญ่มากอ่ะเป็น แอล อี ดี แน่นอนจริงๆอ่ะพี่นี่เดี๋ยวพี่เต็นท์แค่นี้พี่จะอยู่ไฟอะไรขนาดนี้ฮะเนี่ย
มันเพิ่งคลอดครับ
อ๋อเพิ่งคลอดนะฮะ
มดลูกยังไม่แห้ง
อืมอ่ะอันนี้ สองพันเก้าอันนี้อีกเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้ จับมาในช็อปครับ
อ๋อในช็อปราคาป้าย
พันห้า
สองพันห้าก็ถือว่าคนนิยมนะตัวนี้ก็บางตัวก็หาไม่ยากแต่สีดำก็เริ่มค่อนข้างหายากแล้วช่วงช่วงหน้าไฮของแคมปิ้ง เต็นท์เล็กแค่นี้นะฮะแต่เขามีโคมไฟพร้อมตะเกียงทั้งหมดสามอันนะฮะคุณผู้ชมนะครับยังไงขอบคุณ
แถมแถมนิดนึงนี้
อ่ะ
คอนโอกาวะ
ขอขอขอโนคาว่าไปปล้นเข้ามาฮะอ่ะ ต้องมีของครบชุดจริงๆนะ เต็นท์เห็ดพี่ลองรีวิวให้ฟังหน่อยนอนสบายไหม
เต็นท์เห็ดนี่นอนสบายมาก เพราะว่าเอ่อข้างในเนี่ยนะครับ มันเป็นหกเหลี่ยม มันนอนได้ประมาณสามคนสี่คนนอนได้
อืม อืม
แล้วมันมีหน้าต่างรอบเลย
อ
ข้างบืนก็จะมีปีป่องด้วย
ม อืม
เอาจริงๆคือถ้าลมโฟก็เย็นมาก แต่ถ้าไม่มีลมก็สบายๆ
อืม
เพราะว่ามันถ่ายเทอากาศได้ดี
ได้ฮะยังไงก็
กลางก็ง่าย
กางง่ายนะครับเย็นสบายนะครับเราก็เคยใช้อยู่ก็ถามว่าให้คะแนนเต็มสิบเนี่ยก็ ให้เก้าเลยอีกหนึ่งคะแนนเนี่ยหักที่ต้องก้มหลังเข้าเต็นท์นะครับนะยังไงขอบคุณมากครับ ขอสัมภาษณ์อีกนะครับสวัสดีครับพี่อันนี้ก็คือจะมาเป็นแก๊งเดียวกันทีนี้น่าจะ
ครับ
rare item ที่สุดนะตอนนี้ ขออนุญาตนั่งได้ไหม
ได้ได้เลยครับพี่เอาเลยครับเชิญเลยครับ
โอ้โหเก้าอี้ได้ได้ลองสัมผัสของจริงด้วยว่านั่งสบายแค่ไหนนะฮะ อันนี้ ก่อนอื่นเลยนี่เก้าอี้ที่ผมของนั่งนี่ตัวเตี้ยๆแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรครับเนี่ย
อ่า ดี โอ ดี ครับแต่เป็นชื่อรุ่นทากิบี้
ทาคิบี้นะครับแล้วตัวนี้
ครับ ตัวนี้เป็น
น่าจะเป็นตัวยอดนิยม
ครับ ดี โอ ดี Good Rack Sofa ครับ
แล้วเนี่ยฮะนี่นี่อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้เป็นโต๊ะงานไทยเนี่ยครับพี่ก็ของ Iron Camp
อืมอ๋องานไทยก็จะมี ดี ไอ วาย นะคือสายแคมป์สายแคมป์ก็จะมีหลายแบบก็คือแบบทั้งแบรนด์แบรนด์แท้เลยกับงานไทยเลยก็ไทยทำไทยใช้เนาะ
ใช่ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ตะเกียงนี่อ๋อก็ฟูลแฮนด์เหมือนกันมาจากเยอรมันแต่ตัวนี้สีอะไรพี่ซิงค์
ใช่ครับ อัน อันนี้เป็นสีมันเป็นสีตัวตัวเขาเรียกว่าตัวอะไรนะตัวตัวท็อปมันนะครับ
ตัวท็อปเลย
ใช่สีบอลครับสีบอล
สีบอลนะครับ
อ่าครับ
แต่ผมมาสะดุดตามากที่สุดคือตัวเต็นท์พี่มากกว่านี่ก็คือค่อนข้างเจอน้อยนะเวลาเราไปแคมปิ้งกันที่ไหนเนี่ยจะไม่ค่อยเจอขออนุญาตถามครับแบรนด์นี้ชื่อว่าแบรนด์อะไรเอ่ย
อ่าตัวนี้เป็นโอกาวะครับ Type ห้าสอง อาร์ ครับ พี ยู ตัว พี ยู ครับ
อืมก็ค่อนข้างนอนได้สบายๆสำหรับสองคนเนาะ
สบายครับสบายครับกางง่ายครับ
กางง่าย กางง่ายแล้วราคาเจ็บมากนะครับพี่ในวงการนี้
ราคาราคาเจ็บครับแต่ไอตัวนี้ตอนนี้ค่ามือหนึ่งก็ไปสี่หมื่นกว่าแล้วครับ
สี่หมื่นกว่า
ครับ
อันนี้พี่ซื้อมามือหนึ่งมือสองครับเนี่ย
ของผมได้มือสองพี่ในกลุ่มเขาแบ่งมาให้ใช้ครับ
อ๋อแบ่งปันได้ราคาแบ่งปัน
ครับ
โทษทีครับมือสองนี่ราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
ผมได้มาประมาณสามหมื่นสามครับ
สามหมื่นสามแล้วตอนเบิกเงินเมียนี่บอกเมียเท่าไหร่พี่
<laughs> ก็ตอนแรกก็บอกว่าสองหมื่นกว่าอะไรเงี้ยครับ
สองหมื่นกว่า
ครับก็ขายตัวเก่าไป
อืม รวมๆแล้วเนี่ยพี่เข้าวงการแคมปิ้งเนี่ย เราไม่ได้เป็นคนบ้าของแพงใช่ไหม เขาเรียกว่าของอะไรสะสมสำหรับคนในวงการเนาะ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับก็อัน
เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ย ในชุดๆพวกเนี้ย เบ็ดเสร็จแล้วณวันเนี้ย
ครับ
พี่ลงทุนกับพวกนี้พวกนี้เบ็ดเสร็จแล้วรวมๆแล้วเท่าไหร่ฮะเนี่ยอย่างตัวนี้
ของผมนั่น ครับ ตัวนี้ก็เป็น Indigo ครับ ก็ตัวนี้ก็ได้ราคาป้ายมาครับ พอดี
อืม
พอดีจับฉลากในกลุ่มได้ครับ
ราคาป้ายก็แค่พันกว่าบาทถูกไหม
ใช่ครับพันกว่าบาท
ฟูลเอาแฮน
ก็เป็นตัวป้ายครับ ก็ประมาณพันเก้าครับ
อ่าพันเก้าอันนี้พันสาม
ครับ
นะครับ ตัวนี้ก็จะมีโค้ดด้วยมีอะไรด้วยนะครับ แต่จากตัวนี้ก็ถือว่านิยมเนาะ คนตามหากันเยอะ
นิยมครับหายากครับ หายากครับ
หายากนะครับ คือสำหรับวงการแคมปิ้งก็ควรที่จะมีไว้
ต้องมีครับ
ประดับบารมีสะสมนะฮะ
<chuckles>
ตัวนี้ชุดไทยทำประมาณเท่าไหร่พี่มันแยกชุดป่ะหรือว่ามาชุดเดียวกันหมดเลย
อันนี้ อันนี้มา มา มาโต๊ะกับขา แล้วก็ตัวแขวนตะเกียงเนี่ยครับ สามชิ้น
เซตนี้ประมาณเท่าไหร่ฮะเนี่ย
เซ็ต อืม ตัวนี้น่าจะสองพันกว่าบาทมั้งครับ
สองพันอาตีกลมๆ
ครับ
ห้าพันหกพันกว่าเก้าอี้ตัวนี้เท่าไหร่ครับราคาป้ายหรือราคา
ครับ
resale เนี่ยพี่
อ่า ได้ ตัวนี้ได้ราคาป้ายมาครับ จากโฮมแคมป์ครับ
อืม นั่งดีนะ ตัวนี้ผมว่าผมก็ใช้อยู่แต่เป็นสีครีม
ครับ
นะฮะสี แล้วตัวนี้อ่ะตัวแต่ตัวนี้มันดูค่อนข้างเตี้ยมันเป็น lower chair ใช่ไหมเขาเรียก
ใช่ครับ ตัวนี้เป็น เป็นแบบเก้าอี้ผิงไฟครับ
เก้าอี้ผิงไฟ ตัวนี้ประมาณกี่พันครับเนี่ยพี่
ตัวนี้พันเก้าครับ ได้ราคาป้ายมาเหมือนกัน
พันเก้า ก็คือรวมๆแล้วเนี่ยเซตตรงเนี้ยที่เห็นอยู่ก็ประมาณหมื่นนิดๆนะฮะ รวมเต็นท์ด้วยก็
สี่
สี่ห้าหมื่นให้เห็นนะครับอันนี้ถ้าอย่างนี้พี่ดูจากของสะสมแล้วนี่อยู่ในวงการแคมปิ้งมาก็น่าจะกี่ปีแล้วเอ่ย
ครับ ปี ปีหนึ่งครับ ปีหนึ่งเต็มๆครับ
ปีหนึ่ง ปีหนึ่งเต็มๆนี่พี่ใช้เต็นท์มากี่ตัวครับเนี่ย
อ่า ผม ผม <chuckles> ตัวนี้เป็นตัวที่ ตัวที่สามครับ
อืมแต่ถามว่าถ้าให้พี่รีวิวตัวนี้พี่ลองบอกความรู้สึกว่าการใช้ตัวนี้เป็นยังไงให้แบบอ่าแฟนๆมันกับเพื่อนดูเผื่อว่าใครจะติดตามซื้อเต็นท์ยี่ห้อโอกาวาตามพี่
อ่า ถ้าสำหรับผมนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ตอบโจทย์ก็คือกางง่าย ก็คือต่อแค่โครง แล้วก็คลุม flysheet แล้วก็เกี่ยว inner ครับ
อืม
ก็แต่ส่วนแต่ถ้าข้อเสียจริงๆก็อาจจะมีแค่เรื่องขนาดใหญ่อาจจะหาที่กางยากนิดนึงครับ
อืมแต่ดูแล้วมันเป็นผ้าทีซีข้างในไม่ร้อนนะพี่เนาะ
ไม่ไม่ร้อนครับ
น่าจะสู้ได้ทุกอากาศทุกสภาพ
ครับระบายอากาศ
น่าจะทำ season ได้เลย
ใช่ครับ
น่าจะเป็น
อ๋อตัวตัวนี้เป็น พี ยู ครับ
เป็นผ้าพียู
อ่า เป็น พี ยู ถ้าถ้า ที ซี จะเป็นสีขาว
อ๋อ
ครับ จะมีสองตัว
ตัวไหนตัวไหนอุ่นกว่ากันไม่ร้อนอะเอาแบบไม่ร้อนพี่
เอาผมว่า ที ซี นะครับ
ทีซีจะดีกว่า
ตัวสีขาวใช่
สีขาวจะดีกว่านะฮะ
ใช่ครับ
สงสัยเราก็ต้องเป็นอีกหนึ่งในเต็นท์ในดวงใจที่เราจะเล็งๆไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยวเรารอปล่อยเห็ดแดงของเราก่อนได้นะฮะ
<chuckles>
ก็ถือว่าสวยนะในเต็นท์ค่อนข้างโอเคเลย
ครับดีครับ
ยังไงก็ขอบคุณ อ่าสวัสดีครับพี่ผมเชลนะครับ มาจากรายการมันส์กับเพื่อนพอดีเห็นเต็นท์พี่นี่ ค่อนข้างนี่เป็นแบรนด์ดังและสะดุดตาแต่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนขออนุญาตให้พี่แนะนำเต็นท์ตัวนี้ได้ไหมครับ
ครับเอ่อเต็นท์ชื่อ Nordic Thai Ham สามครับ มันเป็นตัวรุ่นใหม่เพิ่งออกมาปีนี้อะครับผม
อือหือ
ก็เลยลองมากางดูครับ
อันนี้เพิ่งมาลองกางครั้งแรกคือเพิ่งซื้อด้วยตัวนี้ตัวเดียวในประเทศไทยหรือเปล่าครับเนี่ย
อ๋อไม่ใช่ครับอันอันนี้คือเขาแค่ออกมาใหม่เฉยๆครับ
อ๋อเพิ่งออกมาใหม่นะฮะแต่แบรนด์นี้ก็ค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงอยู่แต่ตัวนี้เหมือนเป็นผ้าอะไรนะ ที ซี พี ยู
พี ยู พี ยู ครับ เพราะว่าผมอยากได้เบาๆครับ
เบานะ
ใช่
ดูทรงแล้วนี่ก็เป็นกระโจมกางง่ายไหมครับพี่
ง่ายครับผม เพราะว่ามันเป็นเสา
ง่ายอยู่นะ
A มาเลยครับ ไม่มีเสากลางตั้งแต่แรก
อืม
ก็คือเราไม่ต้องมานั่งแปลงเสาเองครับ
ตัวนี้ถ้าเทียบขนาดมันเท่ากับ พี พี นะพี่ ห้า พี สี่ พี หรือว่า
อ๋อสามครับ
สาม พี ก็คือนอนสองคนสบายๆ
ใช่ครับผม ใช่ครับ
นะครับแต่เฮ้ยแต่สียังแจ่มมากเลยพี่
อืมครับครับ
คืออันนี้ชอบที่สีหรือชอบที่แบรนด์ท่านเนี่ย
แบรนด์ด้วยครับ แล้วก็สีด้วยครับ
อืม
คือผมคิดว่ากลางคืนมันถ่ายสวยดีครับ
อืมก็แบรนด์นี้เกิดมาเพื่อคนชอบเท่านั้นนะฮะนอร์ดิกใช่ไหมอันนี้เขาเรียกนอร์ดิกนะครับนอร์ดิกนะครับตัวนี้ที่ถอยมาในราคาอะไรครับมือหนึ่งราคาป้ายเพิ่งออกเลย
นอร์ดิกครับผม มือ หมื่นหกเก้าร้อยครับ
ตัวนี้จองนานไหมฮะจองยาก
อ๋อไม่ครับมันมีเลยครับตอนนี้ตอนนี้มีอยู่ครับ
มีของเลยนะฮะ ก็แสดงว่าบางแบรนด์นี้เราก็ต้องจองนานหน่อยบางแบรนด์ก็จองไม่นานก็แล้วแต่รุ่นนะฮะ
ใช่ครับ แล้วแต่จังหวะครับเพราะว่าพอดีอันนี้ของเข้ามาพอดีครับ
เข้ามาพอดี
ใช่ครับ
นะครับ
ก็เลยได้
อันนี้โดนใครป้ายยามาป่ะครับเนี่ยตัวนี้หรือว่าคือชอบเป็นการส่วนตัวเห็นแล้วชอบเลย
เห็นทรงแล้วชอบครับ
ชอบเลยนะฮะ
มันเป็นเอ่อทรงไม่เหมือนใครดีครับ
เนาะอยู่วงการนี้นะพี่เนาะถ้าชอบเราไม่ซื้อเราก็ต้องไปตามหาที่ไม่ใช่ราคาป้ายอีกนะฮะตัวนี้ราคาป้ายหมื่นหกเก้าร้อยใช่ไหม
ครับผม ใช่ ใช่ ใช่ครับผม
หมื่นหกเก้าร้อยก็คือเป็นอุปกรณ์ครบเซตเลยไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มแล้ว
ก็มีซื้อกาวชีตเพิ่มพันห้าครับ
อ๋อจะเป็นตัว ground sheet นะฮะก็
แค่นั้นครับ
สำหรับคนที่จะเข้าแคมปิ้งเนี่ยก็ถ้ารักเต็นท์หน่อยก็จะซื้อ ground sheet มาปูรองพื้นนะครับเพราะบางคนก็ซื้อตรงรุ่นหรือ ground sheet ไทยสั่งตัดก็ได้นะฮะแต่ส่วนใหญ่
ใช่ครับ แต่ตรงรุ่นมันดีตรงที่มันจะพอดีทุกอย่างครับ
อืมมันก็นะครับมันก็จะมาตามเซตของมันคือพอตรงรุ่นแล้วแบรนด์มันก็แบบว่าทุกอย่างมันลงล็อกกันหมดนะฮะก็ฝากไว้แล้วกันนะทีนี้ก็จะมาดู
ใช่ครับ
option อื่นๆแต่ตัวนี้สะดุดตามากนี่
อ๋อครับ
อันนี้เขาเรียก power box เนาะพี่
ครับผม Power Box ครับ
ตัวจิ๋วขนาดนี้นี่แต่มูลค่าน่าจะไม่จิ๋วปะ
อืมก็ ประมาณแปดพันกว่าบาทครับ
แปดพันกว่าบาทตัวนี้ประมาณกี่มิลลิแอมพี่
เก้าเก้าหมื่นมิลลิแอมครับ
เก้าหมื่นถ้าตัวนี้พี่ก็คือพี่น่าจะเป็นสายที่แบบว่า เข้าป่าไม่มีไฟฟ้าก็ได้
ได้ครับผม
ถึงมีตัวนี้ถูกต้องไหม
ใช่ครับ
ตัวนี้นี่ใช้หนักๆเลยเข้าป่าเต็มที่ได้กี่วันครับเนี่ยพี่
หนักๆผมว่าสามวันครับ
สามวันตัวนี้ถือว่าก็น่าจะคุ้มนะถือว่าจำเป็นสำหรับ
คุ้ม
วงการแคมปิ้งพอสมควรนะฮะไม่ว่าจะไปเจอที่มีไฟฟ้าหรือไม่มีไฟฟ้านะฮะไม่ต้องลากสายไฟก็ได้ใช้ตัวนี้นะครับเราไม่ต้องไปใช้กับใครก็ถือว่าถ้าสามวันเนี่ยก็ถือกำลังเหมาะเนาะ
เหมาะครับกำลังดีครับ
ก็ ก็คือใช้ไฟคือพัดลมสองร้อยยี่สิบโวลต์อะไรอย่างนี้ได้เลย
ได้ครับ
เจ๋งอ่ะ
เสียบ เสียบเปิดได้
เสียบเปิดได้เลยนะครับ
ใช่ครับผม
แล้ว option อื่นๆนี่ ตัวนี้หมื่นหกตัวนี้แปดพันกว่า
ครับ
แล้วกระติกนี่แบรนด์ของอะไรเอ่ยตัวนี้
อ๋อ กอ๋อของกัปตันสแต็กครับ
กัปตันแตก อันนี้ไซส์น่าจะประมาณยี่สิบห้าป่ะ หรือยี่ห้า
ยี่สิบห้าสามสิบประมาณนี้ครับ
ยี่ห้าสามสิบประมาณนั้นเนาะ
ครับผม
เก็บความเย็นน่าจะดีอยู่นะก็คือชาวแคมปิ้งเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเข้าป่าทีหลายๆวันกระติกก็มีความสำคัญนะแต่ก็เลือกขนาดให้เหมาะสมกับการเดินทางแล้วกันก็นี่ก็จะเป็นโต๊ะแคมป์แต่นี่มีอีกแล้วครับตัวนี้แต่ว่านี่ เห็นไหมแก๊งนี้เขาแบบว่าแก๊งสะสมสมเด็จ
สม สมเด็จอินดิโก้มันต้องมีครับ
นะครับ ตัวนี้นี่เขาเรียกอะไรนะที่ครอบถังแก๊ส
ครับผม
เป็นลายหนังนะครับ
ครับ
ตัวนี้พี่ ได้มาในราคาป้ายหรือราคาประมูลมาฮะเนี่ย
อ๋อ เอ่อโดนมาแพงหน่อยครับ
โดนมาแพงหน่อยนะฮะ
ครับ
ตัวนี้บางคนก็จะโดนตั้งแต่สองพันยันสามพันห้าครับพี่โดนมาประมาณเท่าไหร่ครับตัวนี้
เอ่อสองพันเก้าครับ
สองพันเก้านะครับปิดสวยๆไปปิดมามือหนึ่งมือสองเนี่ย
ครับผม มือสองครับ
มือสองด้วยนะฮะโครงการเนี้ย มันต้องรักแล้วมันต้องชอบจริงนะคุณผู้ชมไม่งั้นเนี่ย อาจจะมีปัญหากับคนที่บ้านได้นะครับต้องให้เขาเข้าใจด้วย
อันนี้คุยกันแล้วครับคุยกันแล้วครับผม
คุยกันแล้วอันนี้คือก็ต้องขอก่อน
ใช่ครับ
แล้วเต็นท์นี่ขอก่อนเนาะ หรือว่าซื้อก่อนแล้วค่อยบอก
ชอบชอบด้วยกันนะชอบด้วยกันเลยไปด้วยกันได้ครับ
อ๋อชอบด้วยกันโอเค แสดงว่าอันนี้เป็นราคาแบบเรียวๆเลยหมื่นหกเก้าร้อยก็คือบอกเมียราคานี้เลยก็คือตอนเบิกก็คือแบบเฮ้ยตัวเบิกตังค์หน่อยเท่านี้
เรียวๆครับผม ใช่ครับ เออ ก็เขาเป็นคนจ่ายครับ <chuckles> นี่เขาเป็นคนออกครับ
อ๋อเขาเป็นคนจ่ายแสดงว่า ถ้าอย่างนั้นชาววงการแคมปิ้งนะคุณต้องป้ายยาภรรยาหรือแฟนคุณเท่านั้นนะฮะถ้าเขาชอบเขาก็จะจ่ายนะครับถ้าเขาไม่ชอบเราก็จะบอกราคาแค่เพียงครึ่งเดียวพอหรือแล้วแต่นะครับนี่นี่ตัวนี้เสาอันนี้ไม่เท่าไหร่ผมติดใจตัวนี้มากกว่านี่ของเล่นเยอะมากเลยนี่
อืมครับเป็นคนชอบไฟครับเป็นคนชอบไฟ
ตัวนี้ Go Zero แต่ว่าผมอ่ะยังไม่มีนะแต่ตัวนี้ดูในรูปคิดว่ามันจะเป็นไฟฉายอันใหญ่ไอเราก็เพิ่งเห็นขออนุญาตขออนุญาตหยิบมาดูได้ไหมครับตัวนี้มันจะเป็นตัวจิ๋วๆนะ
ครับ
จะเป็นไฟฉายอย่างเดียวเดี๋ยวขออนุญาตให้คุณพี่เนี่ยถอดออกให้ดูได้ไหมครับว่าเพียวๆมันมามันมาประมาณไหน
อืมเพียวๆมันจะมา แค่นี้เลยครับ
แค่นี้
ครับ
แค่นี้นะครับ ไซส์ประมาณนี้ นี่เห็นไหม โปรซีโร่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ก็อยู่ในหนึ่งสมเด็จเหมือนกันนะ ก็เริ่มหายากนะ ก็จะเริ่มขึ้นเป็นสมเด็จแล้ว ตัวนี้
จำไม่ได้พี่ ตาม
ราคาป้ายอ่ะ
ราคาป้ายเลยพี่
ประมาณพันสองห้าสิบพันนิดๆ แต่ตอนเนี้ยเขาปิดกันที่ประมาณพันแปดพันเก้าแล้วนะครับ ตัวนี้มันมันมันน่ารักตรงที่มันเป็นงานญี่ปุ่นนะครับ ถ้าที่ศึกษามาแล้วมันใส่ option ได้ นี่เขาเรียกแฉ่งแปลงได้หลาย ๆ อย่าง เพิ่มความสว่างเพิ่มอะไรได้นะครับ หรือจะไปใส่โคมไฟก็ได้ ก็เนี่ยความเป็นญี่ปุ่นเนาะมันก็จะแบบมีลูกเล่นให้เราได้เยอะ มันก็น่ารักพอสมควรนะครับ ตัวนี้อ่ะตัวนี้งานญี่ปุ่นเหมือนกัน
อ่าอันนี้ก็กัปตันสแต็กครับ
เห็นจิ๋วๆแบบนี้ราคาจิ๋วไหมเนี่ยพี่ กัปตันสแต็ก
จิ๋วจิ๋วจิ๋วครับอันนี้พันพันกว่าบาท
พันกว่าบาท
พันนิดนิดเท่านั้น
แต่เล็กกว่าฟูลเอาแฮนที่เราเมื่อกี้เราสัมภาษณ์มานะแต่เล็กกว่าเยอะนะ
ใช่ครับ
แต่ในราคาพันกว่าบาท
ครับ อ่าจริงๆมันมีสามไซส์ครับมันมีไซส์เล็กแล้วก็ไซส์ Feather Hand แล้วก็ไซส์ใหญ่กว่าแต่ผมอยากได้แตกต่างจาก Feather Hand ครับก็เลยเอาไซส์เล็กมา
อืม อืม ตัวเนี้ย เขาจะเรียกกันว่าตะเกียงรั้วนะฮะ มันจะใช้เป็นน้ำมันก๊าซเนาะ ก็เหมือนแบบเจ้าพายุสมัยก่อนโบราณโบราณอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
มันก็ได้เป็นวินเทจนิดๆ อันนี้เสางานไทย
ไม่ไม่ใช่พี่
หรือว่าเสานอกเลยครับพี่เนี่ย เสาแบรนด์
เสาญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
งานญี่ปุ่นนะ
งานญี่ปุ่นเลยนะครับตัวนี้ของแคมวัน
ของแคมป์วันนะพี่ ครับ
ตัวนี้เสาอย่างเดียวเท่าไหร่ครับพี่ แต่มันแปลงได้แขวนแขวนได้สองอันเนี่ย
อืมใช่ผมซื้อเพิ่มตัวนี้มาอันนี้มันน่าจะพันเก้ามั้งพี่แล้วก็อันนี้ประมาณสามสี่ร้อยครับสองพันกว่าบาท
สามสี่ร้อยก็ประมาณสองพันกว่า
ครับ
อ่ะเตียสองพันห้า
อ่าครับ
ห้าพันสี่ตัวนี้อะพี่ อันนี้
ตัวนี้ตัวนี้พันอันนี้พันเจ็ดพี่ของกัปตันสแต็กเหมือนกัน
แบรนด์ไหมแบรนด์ไหม แบรนด์ไหม
ก็กัปตันสแต็ก
กัปตันสแต็กนะแต่ติดใจอันนี้กว่าสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวให้พี่เขารีวิวอันนี้ให้ดูดีกว่า ตัวที่ห่อห่อใส่ไว้นั่นเขาเรียกอะไรครับพี่หยิบมาถือขออนุญาตถือดูให้ดูหน่อย
อ๋ออันเนี้ยครับ
ไม่ใช่โคมไฟนะครับคุณผู้ชมนี่ลองดู
อ๋อ
ลองทายดูก่อนว่าเป็นอะไรทายในใจ
มันเป็นยี่ห้อเทอร์มาเซลนะครับ
ไว้ทำอะไรครับ
เอาไว้ดักยุงแมลงครับ
เอาไว้ดักยุง มันไม่ใช่ยา มันไม่ใช่ยากันยุงใช่ไหมหรือมันเป็นที่ดักยุง หรือว่าไง
เอ้ยมันมันเป็นยากันยุงเนี่ยแหละกันยุงกันแมลงไม่ให้เข้ามา
มันคือยากันยุง แล้วมันใส่ใส่ใส่น้ำยาหรือว่ายังไงฮะ
ก็คือใส่แผ่นน้ำยาข้างบนครับ
อ๋อเป็นแผ่นน้ำยานะครับ ก็เนี่ยโอเคไม่เป็นไรพี่ไม่ต้องแกะแต่ว่าทีนี้เราเห็นแล้วแหละว่าอุปกรณ์แคมปิ้งนะ มันก็จะมีหลายแบบ อันนี้ก็ถือว่าใช้ดีไหมฮะทำได้
ดีครับดีครับหกเมตรช่วยได้จริงครับ
ก็คือ ครอบคลุมหกเมตรนะครับ ไล่แมลงไล่ยุงนะครับหกเมตร รวมๆแล้ว อ่ะ อันนี้ใหม่พันเก้า สี่ร้อย สองพันสี่
สองพันเก้า
สองพันเก้า
พันเจ็ด
พันเจ็ด
นี่ประมาณพันห้าครับ
พันห้า อันนี้
แปดพันครับ
แปดพัน อันนี้ก็พันนิดๆแต่จำไม่ได้แล้ว
ครับ
อ่ะ ตีกลมๆสักพันสองพันสาม กระติกเท่าไหร่นะ
อันนี้เจ็ดพันครับ
เจ็ดพัน
ครับ อันนี้ อันนี้พี่ที่แคมป์วันเขาบอกว่าเอาเข้ามาสองใบในไทย
อ๋อ ถ้ากับอันนี้เป็นผู้โชคดีนะ
ใช่ครับผมเป็นหนึ่งในสอง
สองใบในหนึ่งในสองใบของอ่า
ในคนไทยครับผม
อันนี้เก้าอี้ของแบรนด์อะไรพี่
พี่แคมป์ครับ
ควิกแคมก็นั่งสบายดีนะ
ครับ
ก็สบายสบาย
ครับ
ราคาก็ไม่น่าจะรุนแรงมากควิกแคม
ก็ประมาณสองพันสาม
สองพันนิด
ครับ
ๆ รวมๆแล้วเต็นท์หมื่นเจ็ด เก้าอี้ตีสองหมื่นนะฮะ อุปกรณ์รวมๆอีกประมาณสองหมื่นถ้าสี่หมื่นกว่าบาทนะฮะ
ก็
อันนี้พี่อยู่ในวงการนี้มาค่อนข้างนานยังไง
ปีหนึ่งครับ
ปีหนึ่ง ปีหนึ่งนี่พี่ถอยรถน่าจะได้คันหนึ่งแล้วมั้งถ้าออกของแคมป์จริงๆใช่ไหม เปลี่ยนมาหลายเปลี่ยนมาหลายรุ่นยัง
ก็ถอยรถมันก็แค่ได้รถเพิ่มไงครับแต่ซื้อของแคมป์เราได้สัมผัสธรรมชาติ
อ่า เราได้ใช้จริงแถม
ใช่ครับ
บางรุ่นขายต่อก็ไม่ขาดทุนเนาะราคาขึ้นมันก็เหมือน
ราคาขึ้นด้วยใช่ครับ
rare item อ่ะ มันก็เก่าสะสมใช้แล้วมีรอยนิดหน่อย หรือถ้าคนใช้รักษาก็จะปล่อยต่อได้นะฮะ
อืม
ก็ต้องต้องอันดับแรกอ่ะ ต้องมีใจให้มันก่อนนะครับ
ใช่ครับ มันต้อง
พอควักทีก็หน้าแห้งอ่ะนะอืม
ต้องชอบ แห้งแห้ง
กว่าจะเบิกเงินได้แต่ละทีแม่งก็โคตรยากเลยอ่ะ อืม
กว่าจะเคลียร์กับภรรเมียได้
อือฮึ แต่โดยรวมแล้วนี่เต็นท์นี่สีค่อนข้างแจ่มสะดุดตามากสวยนะฮะ ก็ค่อนข้างแปลกตาสำหรับนอร์ดิกนะ เพราะปกตินอร์ดิกเขาจะเป็นแบบ
ใช่
พี่ยักษ์พี่เบิ้มไปเลย น้องหมีผ้า
น้องหมีอบอุ่นสีขาวครับ
ขาวๆ ผ้าเขาเรียกอะไรนะ ผ้า พี ยู
ไม่ใช่ผ้า เอ่อผ้าคอตตอนครับ
cotton เป็น cotton นะโคตรหนักครับ อันนี้ก็คือน่าจะทำมาฉีกนิดนึง เน้นสายเบาอ่ะ
ครับ
สายสายสายเคลื่อนที่เร็วอ่ะ
อยากแตกต่างครับ
ก็คือถือว่าตัวนี้ถือว่าแตกต่างจากแบรนด์ ในตัวของ product ของเขานะ นอร์ดิกเท่าที่ผมศึกษามาก็คือนอร์ดิกเขาจะเป็นแบบว่าเน้นใหญ่ผ้า cotton แต่ไม่ร้อนเย็นสบายแล้วน้ำหนักโดยรวมโคตรหนัก แต่ตัวนี้ทำมาฉีกที่สุดแล้ว น้ำหนักค่อนข้างเบา
แต่
แล้วก็
อ่า อันนี้ผมขอพูดหน่อย พี ยู อันนี้ตอนแรกผมคิดว่าจะร้อนนะ
อือฮึ
แต่กลายเป็นว่านอร์ดิกเขาทำมาไม่ร้อนเลยครับ
ก็ถือว่านวัตกรรมเขาคิดมาได้ดีนะครับสำหรับนอร์ดิกนะ ก็จะเป็นแบรนด์ของยุโรปไปนะครับ ก็ถือว่าวันนี้เราก็มาสัมภาษณ์เต็นท์ rare item หลาย ๆ ที่นะครับ ก็ได้ข้อมูลพอสมควรนะฮะสำหรับชาววงการแคมปิ้งนะครับ ยังไงก็ซื้อแต่พอควรนะฮะ ชอบแล้วค่อยซื้อนะฮะ ไม่ใช่ซื้อมาแล้วไม่ชอบแล้วค่อยขายนะฮะ ก็แล้วแต่ดุลพินิจของแต่ละคนนะฮะ ส่วนใครดูคลิปนี้แล้วยังไงก็ฝากติดตามช่องมันกับเพื่อนด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ